ถ้าชีวิตเปรียบเหมือนการเดินทาง พวกเราชาวพุทธนะก็รู้ดีนะ สามารถจะตอบได้ว่า ควรจะเดินทางเส้นไหน ทางเส้นนั้นก็ชื่อว่าทางสายกลางนะอันนี้เราตอบได้ เหมือนกับมันเป็น สิ่งที่เรา ถูกพร่ำสอนมาตั้งแต่เล็กเลย แต่ว่า คนส่วนใหญ่เนี่ย แม้จะรู้ว่าทางสายกลางดีนะแต่ว่า ไม่ค่อยรู้จักทางสายกลาง มีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับทางสายกลางมาก ซึ่ง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เคยพูดไปครั้งหนึ่งแล้ว ความเข้าใจผิดอย่างนี้คือเข้าใจว่าทางสายกลางคือความพอดี ความพอดีกับทางสายกลางนี่มันไม่เหมือนกันนะ ความพอดี มันอยู่ตรงกลางระหว่าง สิ่งที่ไม่พอดี หรืออยู่ระหว่าง สิ่งที่แตกต่างกันในเชิงปริมาณ เช่น คนนี้เนี่ยรูปร่างพอดีนะ แปลว่าอะไรก็แปลว่า ไม่อ้วนไม่ผอม หรือว่า ไม่สูงไม่ต่ำนะความอ้วนความผอมนี่มันเป็นเรื่องปริมาณนะวัดเป็นกิโลได้ อ้วนนี่ก็มากนะผอมนี่ก็น้อย สูงนี่ก็มากนะ ต่ำนี่ก็น้อย ร่างกายพอดีพอดีก็คือว่า นะไม่มากไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นความสูงหรือน้ำหนัก รวมทั้งคนที่เขาเรียกว่าพออยู่พอกิน ฐานะพอดีพอดีก็คือไม่รวยไม่จน รวยกับจนนี่มันเป็นความแตกต่างกันในเชิงปริมาณ แต่ว่าทางสายกลางนี่มันไม่ใช่นะมันอยู่ตรงกลางระหว่าง สิ่งที่แตกต่างกันในเชิงเนื้อหาสาระ อย่างเช่นกามสุขาริกานุโยคเนี่ย กับอัตตกิลมัฏฐานุโยคเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความแตกต่างเชิงปริมาณเหมือนอ้วนกับผอมสูงกับต่ำมันเป็นความแตกต่างในเชิงเนื้อหาสาระหรือในเชิงคุณภาพเลย คือคนละเรื่องเลยนะ เรียกว่าตรงข้ามกันนะ การปลนเปลือตนด้วยกามด้วยสิ่งเสพ กับการทรมานตนบีบคั้นตนด้วย ความยากลำบากแบบนี้มัน เป็น สองอย่างที่ตรงข้ามแตกต่างกัน ในเชิงเนื้อหาสาระนะไม่ใช่เป็นความแตกต่างกัน ในเชิงปริมาณ อันนี้คือสิ่งที่คนไม่ค่อยเข้าใจ แม้กระทั่งความเพียรนะ บางคนบอกว่าเนี่ย เพียรมากไปก็ไม่ดีเพียรน้อยไปก็ไม่ดีให้เพียรแบบกลางๆที่จริงมันไม่ใช่เป็นความเพียรแบบกลางๆนะหรือทางสายกลางนะมันเป็นความเพียรแบบพอดี ซึ่งมันคนละ อย่างกับทางสายกลาง ในสมัยพุทธกาลนี่ก็มีพระรูปหนึ่งนะชื่อพระโสนะ พระโสนะเนี่ยท่านเป็น ลูกผู้ดีนะเศรษฐี แล้วก็มีปราสาทสามฤดูนะเหมือนกับเจ้าชายสิทธัตถะเลย คล้ายๆมันเป็นแฟชั่นนะต้องมีถ้าใครมีเงินก็ต้องมี อยู่ปราสาทสามฤดู ตอนหลังเนี่ยท่านก็มาเกิดศรัทธาแล้วก็มาบวช มาบวชนี่ท่านก็มีความเพียรนะตั้งใจจะปฏิบัติให้พ้นทุกข์ แล้วก็อิริยาบถที่ท่านใช้เป็นหลักคือการเดินจงกรม นะ แต่ว่าเนื่องจากท่านเนี่ย มีเท้า มีฝ่าเท้ามีฝ่ามือที่บางนุ่ม เวลาเดินจงกรมเนี่ยเดินไป นะทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไม่นานเท้าก็แตก เท้าแตกนี่ท่านก็ยัง ไม่เลิกนะ เพราะท่านมีความเพียรแรงกล้ามาก ท่านก็ ถ้าเดินไม่ได้ท่านก็คลาน นะ แล้วก็ทำด้วยความมุ่งมั่น แต่ว่าไม่ว่าทำยังไงเนี่ย ก็ไม่ประสบความก้าวหน้าในการปฏิบัติจนกระทั่งเกิดความท้อแท้ พระพุทธเจ้าเนี่ยเมื่อทราบเนี่ยก็มาหา พระโสนะ แล้วก็ มาแนะนำพระโสนะแต่ไม่ได้แนะนำตรงๆนะ อุปมาอุปไมย พิณสามสาย เพราะว่า พระโสนะตอนเป็นฆราวาสเนี่ยก็เป็นช่างดีดพิณนะเป็นคนที่รู้เรื่องดนตรี เก่งในเรื่องดีดพิณ พิณสามสายเนี่ยนะพระเจ้าก็ถามพระโสนะว่าพิณ ถ้า ขึงสายให้มันตึงเนี่ย จะดีดพิณเพราะไหม ก็ตอบไม่เพราะ แล้วถ้าขึงให้มันหย่อนล่ะจะเพราะไหมไม่เพราะ ถ้าขึงพอดีพอดีเนี่ย ถ้าดีดแล้วจะเพราะไหม พระโสนะก็ตอบว่าไพเราะ พระเจ้าก็เลยตรัสว่าเนี่ยให้ทำความเพียร อย่างนี้แหละ พระองค์ตรัสว่าเนี่ยความเพียรเนี่ยถ้ามากไป มันก็จะจิตใจฟุ้งซ่าน นะ ถ้าความเพียรน้อยไป นะก็เกียจคร้าน แล้วก็เฉื่อยเหนื่อย นะซึมเศร้า เพราะนั้นให้ทำความเพียรแต่พอดี ที่พระอาจารย์แนะนำเนี่ยให้ทำความเพียรแต่พอดีเนี่ยคำว่าเพียรแต่พอดีเนี่ยมันก็มีคำเรียกว่าวิริยะสมตา ความเพียรแต่พอดี อันนี้ไม่ใช่ทางสายกลางนะ เพียรพอดีจริงๆเนี่ยพระโสนาท่านก็ อยู่บนทางสายกลางอยู่แล้ว ก็คือว่าเจริญ ในสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาวายามะ แต่ว่า ใจท่านเนี่ยนะ มุ่งมั่นมากไป ไอ้ความเพียรของท่านเนี่ยมันไม่ใช่แค่แค่ว่าขยัน จนไม่ได้พักผ่อนนะ แต่ว่า จิตใจเนี่ยก็ ก็ยังคิดจะเอา นะคิดจะเอาให้ได้คิดจะเอาให้ได้ จะให้สงบให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเกิดความ ฟุ้งซ่านขึ้นมาแทนที่อันนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะว่ายิ่งอยากให้สงบเนี่ยมันยิ่งใจยิ่งไม่สงบยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่ ให้ความเพียรถ้ามากไปนี่ก็ ไม่ดีนะเพียรน้อยไปก็ไม่ดีต้องเพียรแต่พอดี ไอ้ความพอดีอย่างเนี้ยมันไม่ใช่ทางสายกลางนะอันนี้ให้เราเข้าใจ ที่ทางสายกลางเนี่ยนะ เราก็ทราบดีอยู่แล้วนะว่าประกอบไปด้วย การปฏิบัติ แปดอย่าง นะเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปด หลายคนเนี่ยรู้ว่าทางสายกลางดีแต่ว่า ปฏิบัติไม่ค่อยครบหรอก อาจจะมีสัมมาทิฏฐิ เช่นเชื่อว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว หรือว่าจะมีความเข้าใจเรื่องไตรลักษณ์นะว่าทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่ว่า พอปฏิบัติเนี่ยก็อาจจะ วนเวียนอยู่กับเรื่องสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ สัมมากัมมันตะก็คือศีลสามข้อแรก สัมมาชีวะก็คืออาชีพที่ ถูกทำแล้วก็ถูกกฎหมาย แต่ว่า อีกสามข้อหลังเนี่ยนะสัมมาวายามะสัมมาสติ แล้วก็สัมมาสมาธิเนี่ย ไม่ค่อยทำเท่าไหร่หรอก คราวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทำ นะสามประการหลังเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งสัมมาสังกัปปะนี่ก็ ไปไม่รอดนะ เพราะว่าสัมมาสังกัปปะคือว่าความคิดที่ปลอดจากกามไม่เจือด้วยตัณหา หรือว่าความคิดที่ ไม่เจือด้วยความโกรธ ไม่มองลบไม่มองร้ายหรือคิดแต่จะมองเพ่งโทษ หรือว่าความคิดที่ไม่มุ่งเบียดเบียน แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากนะถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ตั้งมั่นอยู่ในสัมมาสติสัมมาสมาธิ รวมทั้งสัมมาวายามะซึ่งก็หมายถึงการ ป้องกันลดละอกุศลจิตหรืออกุศลธรรมในจิตใจ รวมทั้ง ทำให้มากขึ้นแล้วก็รักษากุศลธรรม ในจิตใจไว้ ไอ้สัมมาสังกัปปะเนี่ย ถ้าว่าไม่ ไม่ภาวนานะ เอาแค่ว่าไม่มีสติเนี่ย พอเจอสิ่งเย้ายวนมันก็เกิดความคิดนึกในทางกาม หมายถึงความ ต้องการแสวงแสวงหาสิ่งปรนเปรอสิ่งสนองความอยากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ หรือว่าคิดวนเวียนติดใจอยู่กับเรื่องนี้นะสิ่งสนอง สิ่งสนองความอยาก หรือว่าพอมีสิ่งยั่วยุก็เกิดความโกรธเกิดความขุ่นเคือง มันคิดอะไรก็คิดแต่ในแง่ลบแง่ร้าย มันก็เป็นมิจฉาสังกัปปะ หรือหนักเข้านะ มันก็คิดไปในทางที่จะเบียดเบียนเลยคิดจะตอบโต้คิดจะทำร้ายคิดจะแก้แค้น อันนี้เพราะว่า ไม่มีสติรักษาใจ เพราะว่า ขาดการ เจริญสัมมาสติรวมทั้งสัมมาสมาธิด้วย แล้วพอ ความคิดหรือสังกัปปะเนี่ยมันไปในทางกามนะ เดี๋ยวมันก็เบี่ยงไปทางการสุขาริการนุโยคนะไปหา สิ่งเสพมาปรนเปรอตน กินดื่มเที่ยวเล่นดูหนังฟังเพลงนะหรือว่าบางทีก็กระโดดเข้าหาอบายมุข มันก็ไปแล้วนะ สุดโต่งแล้วทางแรกกามสุขาริการนุโยค หรือว่าถ้าปล่อยให้จิตเนี่ยหรือความคิดเนี่ยมันเจือไปด้วย ความขุ่นมัวความโกรธ คิดลบมองร้าย หรือว่ามุ่งเบียดเบียน มันก็หลุดไปหรือมันเบี่ยงไปทาง ทรมานตนได้ คือปล่อยให้ความโกรธความเกลียดเผาลนจิตใจ นะจนกระทั่งความดันขึ้นจนกระทั่งเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย อันนี้มันก็เป็นความสุดโต่งอีกทางหนึ่ง งั้นคนเราเนี่ย ถ้าเราไม่ ไม่ภาวนานะ ไม่ ใฝ่ในทาง สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ยเรียกรวมๆว่าภาวนานะหรือว่าการฝึกจิตเนี่ย มันก็อยู่บนทางสายกลางได้ยากนะมันก็จะเหวี่ยงไป นะไปทางกามสุขาริการนุโยค นะการหาสิ่ง เสพ มาปรนเปรอตน จนกระทั่ง โงหัวไม่ขึ้น หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยก็ เบี่ยงไปในทางทรมานตนบีบคั้น จิตใจด้วยความโกรธความเกลียด แล้วก็จริงๆเนี่ย พอเรา ไม่ได้ดูแลจิตใจไม่ได้ฝึกจิตนะ ความนึกคิดที่มันกลายเป็นมิจฉาสังกัปปะเนี่ยมันก็ทำให้แม้กระทั่งสัมมาวาจาทำได้ยาก เพราะพอโกรธแล้วมันก็หลุดปากด่าออกไป หรือว่า สัมมากัมมันตะนะศีลสามข้อแรกก็ทำได้ยากถ้าเกิดว่า มันมีความคิดในเชิงเบียดเบียน มุ่งร้ายหรือความคิด ที่ประกอบไปด้วยตัณหามุ่งสนองความอยาก แม้กระทั่งสัมมาชีวะก็ทำไม่ได้นะ เพราะว่าพอมีความโลภเข้ามันก็ไปค้ายาบ้า ไปค้าของผิดกฎหมาย ไม่เห็นว่าเนี่ยไอ้การที่เรา แม้ว่าปรารถนาจะ ใช้ชีวิตบนทางสายกลางเนี่ย แต่ถ้าหากว่าเรา ปฏิบัติไม่ครบถ้วน นะ เราละเลยเรื่องภาวนา ละเลยสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ย มันก็ ยากที่จะ อยู่บนทางสายกลางได้มันก็จะเหวี่ยงไป นะในทางการศึกษาหรือการนุโยคหรือไม่ก็เหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งคือการ อัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตน แล้วก็ไม่สามารถที่จะ ตั้งมั่นอยู่ได้แม้กระทั่งสัมมา วาจาหรือว่าสัมมาชีวะรวมทั้งสัมมากัมมันตะด้วย เพราะนั้นในเรื่องของการฝึกจิตเนี่ยสัมมาสติสัมมาสมาธิสำคัญ และที่จริงแล้วเนี่ย มันยังมีทางสุดโต่ง ในระดับที่ประณีตอีกอีกคู่หนึ่งนะ ไม่ใช่แค่การ ปลนเปลือตนด้วยกาม หรือว่าการ ทรมานตนบีบคั้นตนด้วยความทุกข์ อาทิตย์ที่แล้วก็ได้พูดไปแล้วนะว่ามัน แม้เพียงแค่เราปล่อยใจ ให้เพลินในสุข หรือจมในทุกข์เนี่ยอันนี้ก็มันก็เรียกว่าจิตเราไม่ได้อยู่ทางสายกลางแล้ว จิตเรามันก็เบี่ยงไปทางสุดโต่ง นะ มันเป็นทางสุดโต่งที่ละเอียดนะเพลินในสุขแล้วก็จมในทุกข์ นะเวลา สมหวังก็มีความสุข ดีใจแล้วก็เพลินหลงจมอยู่ความดีใจ จนลืมเนื้อลืมตัว บางทีตกบันไดขับรถชนคนเพราะว่าความดีใจ จนลืมตัว หรือว่าพอจมอยู่ในทุกข์มันก็ ทำร้ายตัวเองคิดในทางลบทางร้าย ถ้าเศร้ามากๆบางทีก็ฆ่าตัวตาย อันนี้พอจิตของเราเนี่ยมันเบี่ยงไปในทางสุดโต่ง เพลินในสุขแล้วก็จมในทุกข์ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะมันยังมีทางสุดโต่งอีกคู่หนึ่งนะ ที่ พวกเราก็มักจะพลั้งเผลออยู่เป็นประจำ นะ อันแรกคือว่า เวลามีความคิดเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันก็ไหลไปตามความคิด ไหลไปตามความคิดปล่อยให้ความคิดมันลากไป เสร็จแล้วก็เกิดความฟุ้งซ่านเกิดความทุกข์ขึ้นมา พอมาปฏิบัติธรรม นะ ก็จะเบี่ยงไปอีกทางนึงนะก็คือไปควบคุมบังคับ นะความคิด มีความคิดไม่ดีก็ผลักไส อันนี้เป็นทางสุดโต่งอีกทางหนึ่งนะอีกคู่หนึ่ง ก็คือผลักไสกับไหลตาม นะ ส่วนใหญ่ก็เริ่มต้นจาก ไหลตามความคิดรวมทั้งไหลตามอารมณ์ นะพอไหลตามความคิดไหลตามอารมณ์ก็รู้สึกว่ามันทุกข์มากเหลือเกิน นะ อยากจะมาภาวนาอยากจะมาปฏิบัติเพื่อควบคุมความคิดเพื่อ ระงับอารมณ์เช่นความโกรธ แต่พอมาปฏิบัติเข้าถึงแม้จะมา ภาวนาด้วยการเจริญสติทำสมาธิ แต่ปรากฏว่า จิตเนี่ยมันก็เบี่ยงไปทางนึงก็คือไปกดข่ม นะ ผลักไส พวกเราลองสังเกตดูเนี่ย ก่อนที่เรามาปฏิบัติเนี่ยเราก็มา เราก็ปล่อยใจให้ไหลไป นะไปตามความคิดใจลอย ฝันกลางวัน นะแต่พอมาปฏิบัติเข้าเนี่ยโอ้เรา เราจะเบี่ยงไปอีกทางหนึ่งเลย ก็คือพยายามกดข่มพยายาม กดข่มความคิดพยายามบังคับจิตไม่ให้คิด นะ แต่ว่ายิ่งทำเนี่ยนะมันก็ยิ่ง ผิดหวังเพราะว่าความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันมาก ทางสายกลางคืออะไรทางสายกลางคือว่า ไม่ผลักไสนะแล้วก็ ไม่ไหลตาม ก็คือแค่ดูมันเฉยๆความคิดใดเกิดขึ้นก็ตามรวมทั้งอารมณ์ที่เกิดขึ้นจากความคิด ให้เรารู้จักนะ รักษาใจอยู่บนทางสายกลางคือว่าแค่ดูหรือรู้มันเฉยๆ ไหลไปตามความคิดก็ไม่ใช่ปล่อยให้ความคิดมันลากจูงไปก็ไม่ใช่ นะหรือว่าจะไปกดข่มความคิด กดข่มอารมณ์ หรือบังคับจิตไม่ให้คิดอันนั้นก็ไม่ใช่ อันนี้แหละที่ครูบาอาจารย์ ใช้คำว่ารู้ซื่อๆรู้เฉยๆรู้ซื่อๆรู้เฉยๆนี่มันเป็นทางสายกลางเลยนะ ที่คนอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงเท่าไหร่ การปฏิบัติเนี่ย เราต้องรู้จักรักษาใจให้อยู่บนทางสายกลางในความหมายนี้ด้วย นะ ซึ่งถ้าหากทำได้เนี่ยมันก็จะไม่ เพลินในสุขหรือว่าจมในทุกข์ คือพุทธศาสนาก็ไม่ปฏิเสธความสุขนะแต่ว่าอย่าไปเพลินกับมัน เพราะว่าถ้าเพลินแล้วมันก็ทำให้ลืมตัวและยิ่งกว่านั้นคือว่า มันเป็นของไม่เที่ยง พอมันแปรเปลี่ยนไป นะจากดีใจก็เป็นเสียใจ นะจากดีใจสุดๆก็เป็นการเสียใจสุดๆที่เคยหัวเราะเสียงดังก็กลายเป็นร้องไห้เสียงดัง อันนี้คือความสุดโต่งที่ผู้คนเนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เป็นเพราะว่าไม่รู้จักรักษาใจเป็นเพราะว่าขาดการภาวนา พวกเรามาภาวนาเนี่ยนะ โดยเฉพาะมาเจริญสติเนี่ย ต้องจับให้ได้นะไอ้ความหมายที่ว่ารู้ซื่อๆเนี่ย ไม่เจอความคิดใดๆ ก็ไม่ไปทำอะไรกับมัน หลวงพ่อคำเขียนบอกว่ารู้ดีก็ช่างรู้คิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่าง คิดดีก็ไม่ใช่ไปหลงไหลได้ปลื้มกับมัน คิดชั่วก็ไม่ใช่ไปผลักไสมัน แต่เราสังเกตไหมเวลาเราปฏิบัติเนี่ยมันมีความคิดใดเนี่ยเรา จะพยายามกดข่มมันท่าเดียว โดยเฉพาะความคิดหรืออารมณ์ในทางลบ อันนี้ก็ เป็นเพราะ เรามีความรู้สึกไม่ดีกับมัน เรามีความรู้สึกลบกับความฟุ้งซ่าน ที่เรารู้สึกลบที่เรารู้สึกไม่ดีกับมันเพราะว่า เราอยากให้มันหายอยากให้มันดับอยากให้มันหยุดฟุ้งซ่านก็คืออยากสงบนั่นเอง อันนี้ก็เคยพูดไปแล้วว่า เวลาเราภาวนาเนี่ย แม้ว่าเราจะพยายามเจริญให้เกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ย แต่ว่า ให้วางความอยากลง ความอยากที่ว่าคืออยากสงบ อยากให้จิตไม่ฟุ้งนะ เพราะว่า ไอ้ความฟุ้งเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของจิต ที่จริงคำว่าฟุ้งเนี่ยมันก็มีความหมายหรือมีนัยยะอยู่ในตัวว่าเป็นสิ่งไม่ดีนะ ที่จริงมันก็แค่เป็นเป็นแค่ความคิดที่ผุดขึ้นมา แต่พอเราไปตีค่าตัดสินว่ามันไม่ดี เราก็เลยเรียกชื่อมันว่าความฟุ้งซ่านเราเรียกว่ามันว่าความความสงบความไม่สงบ นะพอคิดแบบนี้เข้าเราก็พยายามกดข่มมัน เวลามีความคิดไม่ดีก็เหมือนกันนะนะคิดในทางลบทางร้าย บางทีคิดอิจฉา บางทีคิด ตำหนิคนโน้นคนนี้หรือแม้กระทั่งเห็นความ เห็นแก่ตัวของตัวเองผุดขึ้นมา หลายคนก็ทนไม่ได้ก็พยายามกดข่มความคิดอันนั้นเอาไว้ ที่จริงแค่ดูมันเฉยๆนะ ดูมันเฉยๆนะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาจะมากหรือน้อยเนี่ยก็อย่าไป หงุดหงิดรำคาญใจ อย่าไปคิดว่ามันเป็นปัญหา ให้เห็นว่ามันเป็นธรรมดาก็ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปก็คือว่าไม่ใช่คิดตามมันนะถ้าคิดตามมันก็สุดโต่งอีกทางหนึ่ง เพียงแต่เห็นมันเกิดขึ้นนะ ถ้าเราไม่ปล่อยใจคิดตามมันแล้วก็ไม่ผลักไสมันเดี๋ยวมันก็ สงบไปเอง เคยมีลูกศิษย์นะเป็นพระถามหลวงพ่อชา ถามหลวงพ่อชาว่า เวลาทำสมาธิเนี่ยจิตมันเตลิด ทำยังไงปฏิบัติเนี่ยจิตจึงสงบ หลวงพ่อชาตอบว่าไงท่านบอกว่าเตลิดก็ช่างมัน เตลิดก็ช่างมัน นะ เดี๋ยวมันขี้เกียจคิดมันก็หยุดคิดไปเองนะ ถ้าสังเกตนะท่านไม่ได้บอกให้ไปทำอะไรกับไอ้ความคิดที่มันเตลิด ก็ช่างมัน หน้าที่ของเราคือดูมันเฉยๆก็คือรู้ทันมัน เพราะถ้าเราไม่รู้ทันเราก็ไหลไปตามมันหรือว่าก็ปล่อยให้มันลาก ความคิดจิตใจของเราไป ก็ทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นมา นักปฏิบัติเนี่ยบางที ไม่ใช่บางทีส่วนใหญ่เลย พอบอกว่าอย่าไป อย่าไปไหลตามความคิด ก็คิดว่า ทางตรงข้ามคือสิ่งที่ถูกก็คือว่ากดข่มมัน นะ บังคับจิตนะ เพ่งจิตไม่ให้คิดนะ การปฏิบัติที่นี่เนี่ยเดี๋ยวว่าที่หลวงพ่อเทียนท่านสอนเนี่ย ท่านไม่ได้สอนให้ไปทำอะไรกับความคิด คือไม่ต้องไปกดข่มอะไรกับมัน เพียงแค่รู้ทันมันเฉยๆนะรู้ทันมันเฉยๆ มันจะคิดมากคิดน้อยก็เป็นเรื่องของมัน เป็นธรรมชาติของมันหน้าที่ของเราคือว่ารู้ทันมัน แล้วก็รู้แบบรู้เฉยๆด้วยรู้ซื่อๆ ไม่ไหลไปตามมันแล้วก็ไม่ผลักไสมัน แล้วเราจะพบว่าทำเงี้ยมันสบายนะมันมัน มันง่ายกว่าเยอะเลย ไอ้การที่ไปพยายามกดข่มความคิดเนี่ยโอ้มันยาก ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ นะ มันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเนี่ย ก็คือก็แค่ดูมันเฉยๆแต่ใหม่ๆเนี่ยมันดูไม่ได้มันดูไม่เป็นมันก็ไหลไปตามความคิดไม่เป็นไร นะ เพราะว่าไหลไปสักพักเดี๋ยวมันก็รู้ตัว บางคนไหลไปสัก เจ็ดแปดเรื่องแล้วถึงค่อยรู้ตัว อ่ะไม่เป็นไร กลับมาเริ่มต้นใหม่ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะรู้ทันได้ไวขึ้นจาก เจ็ดแปด เรื่อง ก็ เหลือ ห้าหก เรื่องก็รู้ทันแล้ว อย่าไปอย่าไปหงุดหงิดเสียใจว่าทำไมคิดเยอะเหลือเกิน ไม่เป็นไร นะ ขอให้รู้ทันไวๆ โดยเฉพาะผู้ใหม่เนี่ย ใหม่ๆเนี่ยนะ ให้เอาปริมาณเป็นหลักก่อนนะ คือทำเยอะๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งเอาคุณภาพ นะถึงแม้ว่าทำไปชั่วโมงหนึ่งมันจะฟุ้งสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไร เอาปริมาณไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอาคุณภาพ เพราะว่าถ้าเราทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นไปเอง ก็เหมือนกับเราเรียนกอไก่ขอไข่เนี่ย ตอนที่เราเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ยครั้งแรกเนี่ยโอ้มันไม่เป็นตัวเลย มันโยเยะนะจำได้ไหมหรือว่าเราเห็นหลานของเราก็ได้ลูกของเราก็ได้เวลาเขียนกอไก่ขอไข่มันโยเยะ จะให้เขียนเป็นตัวบรรจงเนี่ย ใหม่ๆมันทำไม่ได้หรอก ต่อเมื่อเขียนบ่อยๆเขียนบ่อยๆ นะเขียนไปสักพันครั้งเขียนไปสัก สองพันครั้งเนี่ยนะ มันจึงจะเริ่มเป็นตัวแล้วมันจะเริ่มบรรจง แต่ว่าทีแรกเนี่ยต้องเขียนเยอะๆก่อน พอเขียนเยอะๆมันจะคล่อง พอเขียนเยอะๆมือคล่องเนี่ยมันก็จะเขียนตัวบรรจงได้มันก็จะสวย นั้นทีแรกเนี่ยต้องเอาปริมาณไว้ก่อน แล้วตอนหลังคุณภาพก็จะตามมา นักปฏิบัติหลายคนเนี่ยแหมพอปฏิบัติใหม่ๆเนี่ยวันแรกก็จะเอาคุณภาพเลย ก็คือว่าให้รู้ทันความคิดเลยหรือว่าให้จิตมันสงบเลย นะ อันนั้นเนี่ย หวังมากไปและความหวังแบบนี้แหละที่มันจะทำให้ใจเป็นทุกข์เพราะว่าพอไม่สมหวัง นะ มันก็จะผิดหวัง ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยนี่เราสวดทุกเช้า นั้นให้ต้องท่องคาถานะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรมันมันจะฟุ้ง ก็ช่างมัน อย่างที่หลวงพ่อชาวัดเตลิดก็ช่างมัน แต่ว่าทำไม่หยุดทำไปเรื่อยๆนะ หลวงพ่อเทียนใช้คำว่าทำเล่นๆทำเล่นๆคือว่า ทำยังไงได้ผลยังไงก็ไม่เป็นไร เวลาเราทำอะไรเล่นๆเนี่ย มันผิดมันพลาดยังไงเราก็ไม่หงุดหงิดไม่เสียใจ นะ เล่นบอลเราเล่นแพ้แต่ถ้าเราเล่นแบบเล่นๆมันก็ สนุกนะ ไม่ ไม่หงุดหงิดไม่โมโห ให้เราภาวนาเจริญสติแบบนี้แหละทำเล่นๆ แต่ว่าทำจริงๆก็คือว่าทำทั้งวัน คุณภาพเอาไว้ก่อนนะ คุณภาพนี่เอาไว้ทีหลังปริมาณเอาไว้ก่อน ทำเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันจะรู้ทันได้ไวขึ้น จริงๆเนี่ยนะ ให้เราถือหลักว่าเนี่ยความคิดมันจะไปยังไงก็ไม่ว่านะให้กลับมาไวๆไปไม่ว่ากลับมาไวๆไม่ใช่ห้ามไป ถ้าเราปฏิบัติเนี่ยเราตั้งจิตว่าห้ามไปนะไอ้ความคิดหรือจิตใจนี่ห้ามไปนะ ให้อยู่ให้อยู่กับกายนะ อันนี้ผิดแล้วล่ะ มันต้องไปแน่นะแต่ไปไม่ว่าให้กลับมาไวๆแต่ใหม่ๆเนี่ยมันกลับกลับมาช้านะเพราะว่าสติมันยังงุ่มง่ามอยู่ ยังรู้ทันไม่ค่อยเร็วก็ไม่เป็นไร ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ นะเดี๋ยวมันก็จะ ไวขึ้นไวขึ้น แต่ข้อสำคัญคือว่ารักษาใจให้อยู่บนทางสายกลางเอาไว้ ก็คือว่า นะไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม นะ จำเอาไว้นะ เพราะถ้าเราไม่ทำตามเนี่ยนะ ถ้าเราไปผลักไสมันเราจะเครียดเราจะหงุดหงิดและสุดท้ายเราก็ท้อ แล้วก็เลิก แต่ว่าถ้าทำเล่นๆนะเออ มันจะฟุ้งบ้างก็ไม่เป็นไรเตลิดก็ช่างมัน แล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นมาเอง เอาคำนี้ก็เพียงเท่านี้นะ